โดราเอมอนตอนสะพานข้ามฝัน
จะดิ้นไปทำไมฮะ
มาด้วยกันเถอะน่า
ช่วยด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้
ฮะ
เอ๊ะ
นี่
ไปให้พ้นจากที่นี่ซะ
ซ่าเหลือเกินนะแก
เดี๋ยวได้เจอดีแน่ จุ๋ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เอ้ยฝากไว้ก่อนฮะ
ช่างเก่งอะไรอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โห
คุณโนบี้
นั่นคุณโมนี่โอ้โหยอด
ฝีมือจริงๆเลยอ่ะ
ใช่เก่ง
เลย
สุดยอด
มากเลย
เก่งมาก
จิ๊กจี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 โอ้โหนอนกดน้ำลายไหลตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปสายนะ
ในฝันใจแอนกับซันเนโอเป็นผู้ร้ายล่ะ ฉันปรากฏตัวอย่างห้าวหาญแล้วก็ยิงพวกนายฟิวฟิวฟิวแล้วก็ช่วยชิซุกะเอาไว้ได้แม่ฉันเนี่ยเท่ชะมัดเลย
เราก็เป็นแค่โนบิตะแท้ๆ
บังอาจฝันแบบนั้นได้อวดดีมากเกินไปแล้วนะแก นี่นะ
แค่ฝันก็ยังโกรธเหรอ
อืม
หน่อยแน่เกินไปแล้วนะ โอ้ยดีละงานนี้ต้องเอาคืน
เออ
คืนนี้เราจะไปแก้แค้นในฝัน
ในฝันเนี่ยนะ แก้แค้นในฝันเหรอ งั้นต้องฝันแบบไหนถึงจะดีอะ ถ้าฝันแบบตามใจชอบก็กลัวพวกนั้นจะเล่นงานเราอีกอะสิ
รอนานหรือเปล่า
อะ
อ้าวนี่สะพานข้ามฝัน ทางนี้เป็นฝันของฉันนะส่วนทางนั้นน่ะฝันของนายใช่ไหม ถ้าใช้สะพานเนี่ยจะเข้าไปในฝันของใครก็ได้ เจ้าของฝันน่ะอยากจะให้ในฝันเป็นยังไงก็ทำได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอ
จะใจอ้วนอืดเลย
จริงด้วยแฮะ
หยุดทีได้ไหม เราจะล่อพวกใจแอนเข้ามาในฝันของนายจากนั้นก็จัดการให้พวกนั้นอึ้งตึ้งไปหมดเลย
แบบนั้นก็เหมือนเมื่อเย็นนะสิเดี๋ยวพวกนั้นก็โกรธฉันอีกอะว่าฝันเราตามใจชอบอะ
ไม่ได้ฝันเอาเองสักหน่อยนะฝ่ายนั้นนะฝันเห็นเรื่องเดียวกับเราต่างหากเล่า
ฟังแล้วไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ก็จะลองดูแล้วกัน
ลองดูสู้ๆนะ
เนาะ ฝันสีชมพูนั้นสวยจัง ฝันของชิซุกะนั่นเอง <laughs> ในฝันยังชอบอาบน้ำเหรอ
เอ๊ะไอ้โนบิตะบ้าจริงๆเลย
เฮ้ย
แน่
เผลอทะเลถลายซะได้ แต่ละคนฝันต่างกันไปหลายเรื่องเลย
พระจันทร์สวยจังเลย
แต่ยังไม่อาจเทียบกับดวงตาของเธอ
เอ๊ะ
ขอดื่มให้แก่ดวงตาของเธอนะจ๊ะ
<laughs> นั่นใช่สโนแน่เหรอ
แต่ว่ามันสวยจริงๆนะ
เธอชอบอย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันซื้อให้เองนะ นี่โนบิตะ
สั่งมาเลยขอรับเจ้านาย เฮ้ย นั่นฉันไม่ใช่เหรอ
งานเนี่ยฉันทุ่มเงินแบบไม่อั้นไปซื้อดวงจันทร์นั่นมาซะ
ได้ขอรับเจ้านาย เอ้ยเดี๋ยวสิอย่าไปก้มหัวให้สเนโอะนะ
อย่ามาสอดปากเรื่องในฝันของคนอื่นจะได้ไหมล่ะ
ถ้ามีปัญหานะก็เข้ามาเลยสิ
หน่อยเป็นแค่โนบิตะแต่อวดดีเกินไปแล้ว ฮึ จะเอาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ย
นายคือสเนโออสูรต่างดาว
จ้าบ้าบอสิ้นดีเลยอาจารย์
<laughs> เดี๋ยวไปทำสงครามอวกาศกับใจแอนดีกว่า แน่นอนว่าคนชนะก็คือฉัน
เชื่อ
ไปได้
อัดต้องอย่างแบนอัดแซดอย่างใบยิ่งหล่าอย่างแอนลิงแซดใบใบอ้าวทรงอย่างแบนแซดอย่างใบ
โอ้ย ร้องเพลงไม่ได้เรื่องพอเหอะ
ทรงอย่างแอนอ๋อเฮ้ยว่าไงนะ
ถ้าแค้นนะก็เข้ามาหาฉันในนี้สิ
หน่อยแน่เจ้าคนอวดดีโดนซะนี่
เอ้ย เอ้ย
ฮะ
โอ้ย
อ้าว
อ๋ออ๋อ
เฉย
โอ้ยเจ็บเอ้ย
เฮ้ยฉันมาทำไมอ่ะพูดมาแล้วเข้า
เอ้ยฮะ อะไรเล่าละเมอเหมือนฝันร้ายเชียวเป็นอะไรนะเหรอรีบตื่นเร็วเข้านี่โนบิตะตื่นขึ้นมาก่อนดิฮะหรือว่า เราก็ตามเข้าไปช่วยในฝันดีกว่าแฮะ เอาเลยเข้าฝันไปด้วยเลยเอา เหรออ้าว เออฝันของโนบิตะว่างเปล่านี่ เออ ได้แล้วอ่ะโนบิตะหายไปไหนกันเนี่ยฮะ อยู่ไหนเล่า
จะหนีไปไหนแก
จะหนีไปไหน
ไอ้บันนี่ซิดีๆเดี๋ยวฟันให้
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดมาดีซะดีๆ
เสร็จละ
นั่นไงกะแล้วเชียว ไป ไปช่วยเราช่วย
นี่
เรียบร้อยย่า
น่ะ
ช่วยด้วย
มาช่วยแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ถ้ามาหยุดจะยิงด้วยปืนทำลายฝันเธอเลย
อ๋อเหรอน่าสนุกดีนี่เอาเลยเด้นี่หลวง
เดี๋ยวใจแอนนะหยิบของออกมาจากกระเป๋าวิเศษได้ด้วยเหรอ
ก็นี่มันเป็นฝันของฉันนี่นาไม่ว่ายังไงฉันก็ชนะอยู่ดีนั่นแหละอ้าวโดนซะนี่
ใจยะเอ้ยหนูโตเท่าบ้านเลยมาเริ่มเติมเลย
หนูยักษ์
โดราเอมอน
โอ้ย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 ต้องทำอะไรทั้งอย่างแล้วโอ้ยโอ้ย ใจแล้วฮ่า
ฮัชชุบแม่ วิ่งเลยวิ่ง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 
หนีไม่ทันรับรองได้แต่แน่นี่แหละนี่แหละ
วิ่ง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 
นี่ นี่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 
นี่นะ ฮ่าฮ่าสนุกดีนะแบบนี้
ขอโทษนะครับนี่แหละโป้
เอ๊ะอะไรกันล่ะเนี่ยเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ อุ้ย เจ้าทาเคชิ
มาเดี๋ยวนี้นะ
แม่มาเหรอวะ
หน่อยนะแกหยุดนะ เฮ้ยแม่มาแล้วอุ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เลย
รอดไปที
หยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ ยอย่า
ช่วย
ติด
อย่า
ด้วย
ด้วยกาวเชื่อมฝันเลยนะ
ทาเคชิหยุด
เหรอ เอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลยรีบกลับไปนอนกันเถอะ
เออไปนอนดีกว่านะ เอ๊ะแต่ว่าเอ๊ะ
เออ เออ
อ้าว
ฝันไม่ลึกจนหมดแรงเลยเรา
เดินตาโบเลยเป็นไรอ่ะ
สงสัยฉันต้องวิ่งในฝันทั้งคืนแน่เลยอ่ะ
โอ้